รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบ5เสนอรายการ
ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ตอนนักวิจัยและนักวิทยาศาสตร์ของกรมฝนหลวงยืนยันว่าน้ำฝนจากฝนหลวงมีคุณภาพดุจเดียวกับน้ำฝนจากฝนธรรมชาตินะ <laughs> จะบอกให้น้ำฝนที่ได้จากการทำฝนหลวงขอให้ทุกท่านมั่นใจได้ว่าปลอดภัย
หยาดสายฝน ที่หล่นชโลมพื้นนาลังไหล
ฝนธรรมชาติกับฝนหลวง
คุณภาพเดียวกัน
ทุกขั้นตอนได้รับการตรวจสอบจาก
กรมฝนหลวงและการบินเกษตรแล้ว กรมฝนหลวงและการบินเกษตรใช้สารฝนหลวงอะไรบ้างในการบินขึ้นไปโปรยบนก้อนเมฆแล้วทำฝนให้ตกลงมา
ฝนสิ้นเหมือนพี่ สิ้นใจ น้องจากพี่ไป ไปพร้อมหยาดฝน
สารที่เราเอาขึ้นไปทำจนฝนตกลงมา
สารฝนหลวงที่เราใช้ในการทำงานตามปกตินะคะก็จะประกอบไปด้วยมีเกลือแป้งค่ะมีแคลเซียมคลอไรด์แล้วก็มียูเรียค่ะซึ่งสารพวกนี้ก็คือสารที่เราพบเจอได้ทั่วไปในชีวิตของเรา
สารเหล่านี้เป็นสารที่พี่น้องประชาชนสัมผัสและใช้อยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว
เกลือแป้งก็คือเกลือแกงที่เราใช้กันในครอบครัวแค่เราทำมาให้มันเป็นผงลักษณะขายแป้งแคลเซียมคลอไรด์เราพบเจอได้ทั่วไปสารคล้ายๆพวกปูนเช่นปูนขาวโรยสนามบอลโรงเรียนอะไรประมาณนั้นส่วนยูเรียคือปุ๋ยยูเรียทั่วๆไปที่เกษตรกรใช้กันเลยค่ะ 4600
กอบกับก้อนเมฆและท้องฟ้ามันมีขนาดที่ใหญ่มากจนทำให้สารเหล่านี้เจือจางและไม่เป็นอันตรายใดๆต่อการบริโภคอุปโภคน้ำฝนทั้งคนสัตว์และพืช
มองฟ้า ว่างว่างหมดทาง
มันไม่เป็นอันตรายต่อคน หรือว่ามันน้อยเกินไป
สารกับก้อนเมฆก้อนเมฆเขาใหญ่มากอะค่ะปริมาณที่มันอยู่ในน้ำฝนนะคะมันก็คือเล็กน้อยมากประชาชนทั่วไปมีความกังวลเรื่องนี้เราก็เลยเก็บน้ำฝนฝนหลวงมาตรวจสอบที่ห้องปฏิบัติการตั้งแต่ปี 2558
ไม่แค่ในเมืองไทยองค์กรระดับโลกเขาก็รับรู้รับทราบ
น้ำฝนที่เก็บมาอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพน้ำดื่มจากองค์การอนามัยโลกแล้วพืชพันธุ์เราล่ะจะเป็นยังไงอันนี้เราเทียบกับ FAO องค์การอาหารและการเกษตรของสหประชาชาติคือน้ำทั้งหมดอยู่ในมาตรฐานสามารถใช้ดื่มกินใช้ในเพื่อการเกษตรได้โดยไม่เป็นอันตราย
ฉะนั้นหากเราท่านจะอุปโภคบริโภคน้ำฝนที่เกิดจากการทำฝนหลวงก็ขอให้เกิดความมั่นใจว่าไม่มีพิษภัยหรือเป็นอันตรายต่อมนุษย์เราสัตว์และพืชแต่อย่างใด
ฝนฝนจ้าฝนเทลงมาให้เย็นชื่นใจ ท องนาท้องไร่ทุกทางทั่วไปสดใสงาม
เราเก็บทั้งน้ำฝนจากฝนหลวงและก็น้ำฝนจากธรรมชาติ มีเรดาร์ตรวจอากาศเป็นของกรมเราเอง แยกน้ำฝนว่าอันเนี้ยฝนหลวง อันเนี้ยฝนธรรมชาติได้ แล้วเมื่อเรานำมาตรวจสอบในจากแลบเราอะค่ะ เปรียบเทียบกันแล้วก็คือน้ำฝนทั้งสองอย่างเนี้ยมีคุณภาพใกล้เคียงกันไม่ได้แตกต่างกัน
กรมฝนหลวงและการบินเกษตรไม่ได้ทำงานคนเดียวทุกขั้นตอนพิสูจน์เป็นหลักวิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นกรมฝนหลวงจะไม่ทำลายทำร้ายประชาชนอย่างเด็ดขาดมีแต่ช่วยประชาชนให้พ้นทุกข์พ้นยากไม่ว่าจะแล้งหรือท่วมเขย่าหน่อยครับนี่เห็นไหมครับ <laughs> สรุปให้ดีๆดังนี้ว่ากรมฝนหลวงและการบินเกษตรมีแต่ช่วยคนสัตว์และพืชให้อยู่อย่างสุขสบายเรื่องการทำร้ายทำลายและสร้างสิ่งที่ไม่ปลอดภัยไม่มีแน่นอนครับขอให้กรมฝนหลวงและการบินเกษตรจง พี่น้องจงมั่นใจในคุณภาพของน้ำฝนที่ได้จากการทำฝนหลวงว่าเป็นน้ำฝนที่ปอพปลอดภัยและได้มตฐ มาตรฐาน ฝนเอ่ยฝนหลวงเราห่วงจากใจ ดุจน้ำพระทัยของในหลวง ทรงเห็นทุกยากของประชาชีทั่วทุกพื้นที่จบแดนสวงคือความห่วงห่วงจากองค์ราชัน ข่าวดีๆกับพี่คำรณหว่างหวังศรีจึงขอให้พี่น้องคนไทยทุกคนจงมั่นใจในคุณภาพของน้ำฝนจากฝนหลวงว่ามีค่ามาตรฐานดุจเดียวกับน้ำฝนจากธรรมชาตินะ <laughs> จะบอกให้ฝนเอ่ยฝนหลวงเราห่วงจากใจ ดุจน้ำพระทัยของในหลวง